เช็ค iPad Air สี่ ของลูกค้านะครับ อาการเสียก็คือเครื่องมันงอครับ บริเวณตรงนี้ งอ งอแบบเยอะมากนะครับ งอจนจอมันอ้าออกมาเลย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะ ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ ตอนที่ก่อนที่จะทำสักครู่หนึ่งนะครับ <coughs> นะเจอละนี่รูป เนี่ยครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันงอ เนี่ยครับ เนี่ยงอแบบงอมากๆเลยนะครับ เห็นไหม อ่ะลองเทียบกัน อันนี้มุมเดิมเลยนะ เทียบกัน นี่ครับ ให้มันโฟกัสนะ แต่ อันนี้ เห็นไหมครับ อืม ตอนนี้หายงอละ มาเช็คเครื่องนะครับ <coughs> ตัวกล้อง เช็คกล้องหลังนะครับ เอ้กล้องหลังก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไร กล้องหน้า นะครับ กล้องหน้าใช้งานได้นะครับ กล้องหน้า แล้วก็ลองลองไปดู
กล้องหน้า
นี่
นะครับกล้องหน้าใช้งานได้นะครับ กล้องหน้า เช็คกล้องหลังนะครับ
ข้างหลัง
กล้องหลังก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไร
ปุ่ม ลดเสียงนะครับ อืม ปุ่มเพิ่มเสียง ใช้งานได้นะครับ อ่า ตัว Active Touch ครับ ใช้งานได้ เนี่ยครับ สัมผัสได้ทุกจุดเลย ตรงนี้นะครับ <coughs> เรียบร้อย พวกไมโครโฟนอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้นะครับ <coughs> ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค แล้วก็ลองเล่น
ฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค
ลองดูสแกนนิ้ว นะเราเพิ่มนิ้วไป สแกนนิ้วอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมสแกนได้มันจะขึ้นสีแดงอย่างเงี้ยครับ อ่า นี่ครับสแกนได้นะ <coughs> แล้วก็ตัว ซิมอ่าเดี๋ยวผมลองซิมให้ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับมันจะอยู่ด้านข้างนี่ อืม นี่ครับ ใส่ซิมนะ ตรงนี้นะ ใส่ไปแล้ว แล้วก็ระหว่างที่รอซิมขึ้น เสียบสายชาร์จ ปึ๊บ จุดชาร์จเข้าเห็นไหมครับ ซิมก็ขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม ปิดสัญญาณก่อน เดี๋ยวกินตังค์นะ อ่ะเปิดก็ได้ไม่เป็นไร เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เอานะครับ <coughs> Wi-Fi ใส่รหัสก่อน เข้าร่วม <coughs> อ่ะ Wi-Fi เชื่อมต่อได้นะครับ ขึ้นละ สัญญาณซิมขึ้น Wi-Fi ขึ้น แล้วก็ชาร์จเข้านะครับ อ่ะ ผมถอดให้ดูอีกทีหนึ่งปึ๊บ นี่นะ ถอดสายชาร์จ แล้วก็เสียบสายชาร์จ ขึ้นชาร์จแล้วนะครับ ไฟเข้านะ สัญญาณซิมขึ้น บลูทูธ เปิดใช้งานได้นะครับ อืม โอเคครับ เรียบร้อย เช็คเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของลูกค้า โอเค iPad เนี่ยสามารถส่งมาดัดเครื่องได้นะครับ ของบางเครื่องก็ดัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ของบางเครื่องก็อาจจะ แปดสิบเก้าสิบ นะครับ แล้วแต่ความงอของเครื่องนะ อยู่ที่ว่ามันโดนมันหนักขนาดไหนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ